ข่าวดีเพิ่มเบี้ยชรา เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้า คนละ หนึ่งพัน บาทเดือนมิถุนายนนี้ จ่อชงเข้าคณะรัฐมนตรี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเว็บไซต์ ซี เอช เจ็ด เอช ดี ข่าวออนไลน์ด้วยนะคะ ลุ้นข่าวดีเพิ่มเบี้ยชราเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั่วหน้าคนละ หนึ่งพัน บาท พม.จ่อชงเข้าคณะรัฐมนตรี ภายในเดือนมิถุนายน หกสิบเจ็ด นี้ กรณีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั่วหน้าคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน จากเดิมช่วยเหลือจ่ายให้แบบขั้นบันไดตามเกณฑ์อายุ คือ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทนั้น ซึ่งจากการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐ ที่มีนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยมีมติให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั่วหน้า หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน กรณีที่มีการเรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จากอัตราที่ช่วยเหลืออยู่ตอนนี้คือคนละ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามช่วงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปเป็นขั้นบันได ซึ่งล่าสุดจากการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐ ที่มีนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธาน ได้มีมติให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั่วหน้า หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนแล้วนั้น คืบหน้าล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพรนิภามาศิลีรังสี รองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุได้ออกมาเปิดเผยว่า นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งจัดทำข้อมูลอย่างรอบด้าน เพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาภายในเดือนมิถุนายนนี้ ทั้งนี้การพิจารณาปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ พม.เน้นย้ำต้องคำนึงถึงฐานะการเงินรัฐบาลและรายได้ของประเทศด้วย อย่างไรก็ตามพม.จะทำให้ดีที่สุดในการกระจายความช่วยเหลือให้ทั่วถึงประชาชนที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปทุกคน ให้ผู้สูงอายุเข้าถึงไม่เพียงกรณีของเบี้ยผู้สูงอายุ ยังรวมถึงเรื่องเบี้ยผู้พิการและเงินอุดหนุนสำหรับเด็กแรกเกิดด้วย ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะได้ข้อสรุปยังไงและจะอนุมัติเพิ่มเงินให้วันไหน ถ้าหากทางช่องมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม ทางช่องก็จะรีบนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะ